สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการ Export ไฟล์นะครับ แต่เราจะมา Export ไฟล์แค่เป็นไฟล์เสียงนะครับ ไฟล์เสียงก็อย่างเช่นไฟล์ .wave หรือไฟล์ .เอ็ม พี สาม นะครับ โดยทั้งหมดเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ จะทำยังไงไปลองดูกันเลยครับ ก็สำหรับวิธีการทำในคลิปนี้นะครับ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่าเราสามารถ Export ไฟล์ที่เป็นแบบเสียงอย่างเดียวได้ไหมในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ Export ไฟล์เฉพาะเสียงอย่างเดียวเนี่ยมันมันคือการ Export ไฟล์ที่เป็นนามสกุลของเป็นไฟล์เสียงอย่างเดียวนะครับ เป็นนามสกุลแบบพวก .wave หรือ .เอ็ม พี สาม นะไม่ใช่ .เอ็ม พี โฟร์ ที่เป็นไฟล์วิดีโอนะครับแล้วก็เป็นเสียงอย่างเดียว ไม่ใช่เสียงอย่างนั้นนะครับแต่เป็นไฟล์เฉพาะเสียงอย่างเดียวเท่านั้นนะก็ใน Premiere Pro สามารถทำได้นะครับวิธีการทำก็ง่ายมากๆนะครับไปลองดูกันเลยครับก็อย่างในตัวอย่างที่ทำลายนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเอาเพลงเนี่ยมาต่อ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 เพลงเนี่ยให้มันเป็นเพลงยาวๆนะก็สำหรับวิธีการต่อเพลงยาวๆเนี่ยผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะก็ต่อเพลงเพื่ออะไรเพื่อให้เพลงแบบมันยาวขึ้นอ่ะผมก็ต่อต่อต่อเพลงทิ้งไว้อะไรเงี้ยแล้วผมก็ export ออกไปเป็นไฟล์เสียงเหมือนเดิมนะก็ต่อเพลงเนี่ยพอผมไปเจอเพลงอะไรเพราะๆมาเนี่ยผมก็จะมาต่อทิ้งไว้แล้วก็ export ออกไปเวลาผมมาทำคลิปทำอะไรเงี้ยผมก็แค่ดึงไฟล์ที่ผมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาวางในไทม์ไลน์นะเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งต่อเพลงใหม่เพราะว่าการต่อเพลงเนี่ยมันก็อาจจะต้องมานั่งหาจังหวะเพลงสักนิดนึงเราว่างๆเนี่ยเราก็ต่อเพลงทิ้งไว้ผมก็ต่อเพลงทิ้งไว้แล้วผมก็ Export เนี่ยเป็นไฟล์เสียงให้มันเป็นแค่ก้อนเดียวไปแค่นั้นเองนะมันก็คือที่มาของคลิปนี้ด้วยนะครับแต่จริงๆเนี่ยการ Export เฉพาะเสียงเนี่ยมันไม่ใช่ว่า Export เฉพาะแค่ที่มีเสียงอย่างเดียวเท่านั้นนะมันจะ Export แบบไฟล์ที่เพื่อนๆถ่ายมาเป็นวิดีโอก็ได้หรือเพื่อนๆตัดงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยสมมุติเราไปตัดงานอะไรก็ช่างแล้วตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นแบบเป็นวิดีโอนะเป็นภาพแบบที่เราไปตัดคลิปท่องเที่ยวหรืออะไรมาเนี่ยแต่เราอยากจะเอาออกแค่เสียงแค่เป็นไฟล์เสียงนะก็สามารถทำวิธีเดียวกันได้นั่นเองนะอย่างเช่นตัวอย่างตอนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ผมอัดคลิปมาแล้วมีเสียงพูดมีอะไรเงี้ยแต่ผมอยากจะ Export แค่เสียงอย่างเดียวเนี่ยก็คือทำเหมือนวิธีเดียวกันนั่นแหละก็คือถ้าเราต้องการแค่เฉพาะเสียงเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นภาพวิดีโอหรือเป็นแค่เสียงอย่างเดียวเนี่ยก็คือ Export เหมือนกันนะก็คือ Export เป็นไฟล์เสียงเหมือนกันในไทม์ไลน์เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมีหลายงานอย่างเช่นตอนนี้มีสองงานของผมก็คือก้อนนี้หนึ่งงานแล้วก็ก้อนนี้หนึ่งงานก้อนนี้ที่มีรอยตัดก็คือผมต่อเพลงเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือต่อเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือก้อนหนึ่งอันนี้ก้อนหนึ่งวิธีการ Export ทีละก้อนเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาที่เฟรมแรกของตัวงานแรกของเราก็คือเฟรมแรกนะกดตัว I ที่คีย์บอร์ดแล้วก็เลื่อนมาที่เฟรมสุดท้ายของงานเรากดตัว O ที่คีย์บอร์ดอ่ามันก็จะเป็นแถบแบบเทาๆตรงนี้นะมันคือการแบบ mark in out อ่ะให้เวลาเรา export เนี่ยเราจะเลือกแค่ช่วงนี้ก็คือตอนนี้มันเลือกแค่ช่วงนี้ละพอเพื่อนๆเลือกแค่นี้เสร็จเนี่ยเพื่อนๆกด Ctrl M ที่คีย์บอร์ดนะพอกด Ctrl M เนี่ยมันก็จะมาหน้า export setting ปกตินั่นแหละแต่การที่เราจะ export เฉพาะเสียงเนี่ยให้เพื่อนๆมาเปลี่ยนตรง format นะ format จากปกติที่เพื่อนๆเลือกอะไรอยู่ก็ช่างนะให้เพื่อนๆมาเปลี่ยนเป็นอย่างเช่น เอ เอ ซี Audio อันนี้ก็ได้นะหรือเอ่อไล่มาเรื่อยๆเนี่ยเรามีอะไรบ้างอ่ะ เอ็ม พี สาม อันนี้ก็คือเป็นเสียงอย่างเดียวอ่ะก็เลือกเป็น เอ็ม พี สาม ได้หรือมีอะไรอีก เอ่ ออ่ะ waveform audio อันนี้คือ .wave อันนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ Windows Media อันนี้ได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน อ่ะ อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็มี audio only อย่างเดียว อ๋อ ใช่ Windows Media มันก็คือ .wma นะ ก็คือได้เหมือนกันนะ แต่เราจะมาเลือก preset เป็น audio only อันนี้ก็ได้นะ ก็ได้เหมือนกัน อ่า แต่หลักๆ เนี่ย ผมคิดว่าถ้าเกิดไฟล์เสียงของเพื่อนๆเนี่ย เป็นไฟล์เสียงแบบเหมือนเป็นเสียงเพลงค่อนข้างดีเนี่ย ให้เพื่อนๆเลือก waveform audio นะ เพราะว่า waveform audio เนี่ย มันจะได้ bitrate ที่ค่อนข้างสูงนะ waveform audio เพื่อนๆเลือกไป ถ้าเกิดเป็นแบบเพลงแบบไฟล์คุณภาพดีๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดแบบเป็นเสียงพูดหรือเป็นเสียงที่เราอัดมาจากแหล่งที่แบบไม่ได้แบบโอ้โห ขั้นสูงมากมายเนี่ย เอ็ม พี สาม เนี่ยมันก็อยู่แล้วแหละไฟล์ เอ็ม พี สาม เนี่ยเพื่อนๆก็เลือกแค่ เอ็ม พี สาม ตรงนี้อ่ามันก็จะมี เอ เอ ซี Audio เอ็ม พี สาม แล้วก็ Waveform Audio เนี่ยประมาณ สามสี่ อันเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้ที่เป็นเสียงอย่างเดียวนะ แต่หลักๆของผมผมก็เลือกแค่ เอ็ม พี สาม เนี่ยแหละ พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยก็ตรง preset เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้ preset มันก็จะมีให้เราอยู่แค่นี้แหละ อยู่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง สองห้าหก อ่ะแต่ถ้าเกิดใครต้องการเยอะกว่านี้ก็เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับแท็บ Audio เนี่ยแล้วก็ Audio Bitrate เลือกไปได้ถึง สามร้อยยี่สิบ นะ ผมก็จะชอบเลือกประมาณ สามร้อยยี่สิบนี่แหละ สูงสุด สามร้อยยี่สิบ เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ Waveform Audio ไอตัวตัวนี้เนี่ยยังไม่ถึงครึ่งของมันเลยนะ เพราะว่า Waveform Audio เนี่ย bitrate มันสูงเป็นระดับพันกว่าเลยนะ bitrate มันพันกว่า ไฟล์มันก็จะใหญ่ตาม bitrate ได้นะ ไฟล์มันจะใหญ่ตาม bitrate นะ ก็ Waveform Audio เนี่ยถ้าเกิดเพลงขนาด สาม นาทีเท่ากันเนี่ยมันก็จะใหญ่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมกเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็น เอ็ม พี สาม เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมกนะ อันนี้ถ้าเกิดใครทำเยอะๆเนี่ยก็ต้องดูตรงขนาดตรงนี้ดีๆนะ เพราะว่ามันต่างกันค่อนข้างหลายเท่าตัวนะ ถ้าเกิดทำหลายๆเพลงเนี่ยค่อนข้างใช้พื้นที่เยอะนะ แต่ผมจะแนะนำตรง format เอ็ม พี สาม แล้วกันนะ แล้วก็ preset เนี่ยเพื่อนๆก็เลือกเอาสัก สองห้าหก ก็โอเคแล้ว แล้วก็เลือกไป แล้วก็ตรงเนี้ยไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ output name เพื่อนๆก็ตั้งชื่อ แล้วก็เปลี่ยนที่อยู่ไป test เอ็ม พี สาม อ่ะง่ายๆ กด save แล้วก็กด Export ได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ทำการรอมัน มันก็แบบขึ้นอยู่กับคอมเราแล้วก็ระยะเวลางานของเรานะ ไอการต่อเพลงอันนี้เนี่ยที่ผมกำลัง Export อยู่ตอนนี้เนี่ยมันผมต่อไว้ประมาณแบบ สามสิบ นาทีอะไรเงี้ย ยาวอยู่นะ มันก็เลยค่อนข้าง Export นานนิดนึง แต่ถ้าเกิดจริงๆเนี่ยเรา Export เสียงอย่างเดียวเนี่ยจริงๆมันไม่นานหรอก ถ้าเกิดแบบงานเรา ห้า นาที สิบ นาทีเนี่ยไม่นานหรอก แต่นี่ผมต่อเพลงไว้ค่อนข้างยาวนะ ก็เลยนานนิดนึง ตอนนี้เราก็ Export เรียบร้อยนะครับ ไปดูผลงานของเรากันนะครับ อ่า อันนี้ก็คือไฟล์ที่เรา Export มานั่นเองนะ อันนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นไฟล์แบบยาว สามสิบ กว่านาทีนะ ไฟล์ เอ็ม พี สาม เนี่ยมันก็เลยใหญ่สัก ห้าสิบเจ็ด เมกนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ Export ไฟล์ Wave เนี่ย ไฟล์ Waveform Audio เนี่ย แล้วความยาวขนาดนี้เนี่ย มันค่อนข้างเป็นร้อยเมกแน่นอนนะ หลายร้อยเมกแน่นอนนะ อ่า ก็ตัวนี้นะ เราก็กดขึ้นมาเล่นได้อ่ะลองดู อ่ะแล้วก็มาถึงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบเร็วๆแล้วกันนะ ก็สมมุติเนี่ยงานของเพื่อนๆเนี่ยตัดเป็นเรียบร้อยแล้วเนี่ย สมมุติตรงนี้ใส่อะไรไปเยอะมากเป็นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ sound ใส่เอฟเฟกใส่อะไรหมดแล้วนะ อันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยต้องการจะเลือกแค่เสียงช่วงใดช่วงหนึ่งเนี่ย เราทำการ in out แค่ช่วงนั้น อย่างเช่นผมต้องการตรงเนี้ยเส้นเนี้ยกด I แล้วก็แค่เนี้ยกด O ผมต้องการ Export เสียงแค่นี้ แค่ช่วงแค่นี้ แค่ที่เทาๆขึ้น เราทำการกด I กด O แค่นั้นเอง กด I ตรงนี้ กด O ตรงนี้ อ่า เราเลือกแค่นี้ กด Ctrl M ปุ๊บ อ่า แล้วเราก็ทำการ Export เหมือนเดิมนะ ก็ตั้งค่าเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกเนี่ย แล้วก็ตั้งชื่อ อ่ะ กด Save กด Export ไป แล้วเราก็ไปลองฟังดู อันนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ย มันค่อนข้างสั้น แล้วมันก็เลย Export เร็วมาก แป๊บเดียว ก็ลองดูไฟล์นี้ จะฟอนต์ไทยหรือจะฟอนต์เหมือนกันนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมีแนะนำ อ่ะ เดี๋ยวผมโหลดไอ้ตัวนี่ครับ ไฟล์ที่เรา Export มานะ เดี๋ยวผมจะทำการลากเข้าไปในโปรแกรม Premiere Pro ของเรา ปุ๊บ ลากเข้าไปอย่างนี้ นี่ครับ เวลาผมใช้งานผมก็ลากที่ผมทำมาเนี่ย อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นไฟล์ตัวเดียวแล้ว เวลาเราจะปรับระดับเสียงเนี่ย โดยใช้ keyframe เนี่ย มันก็จะง่ายนะ อย่างเงี้ย เราจะปรับสมมุติเนี่ย เราจะปรับอย่างเงี้ย มันก็จะง่าย มันจะง่ายกว่าที่เราจะมาปรับระดับเสียงเพลงที่เรา loop ในนี้นะ เพราะว่ามันจะเป็น cut รอยต่ออย่างเงี้ย เราจะทำยากอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเนี่ย มันจะทำยากใช่ไหมอ่า ผมก็เลยจะชอบ Export ออกไป แล้วก็เอาไฟล์ที่ Export ออกมาเนี่ยมาใช้งานนะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมมีของมาแนะนำสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้ว หรือคนที่กำลังอยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ตอนนี้ผมมีไฟล์เทมเพลตต่างๆ ขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ หลักๆ อยากจะแนะนำไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์นะครับ ไฟล์เทมเพลตข้อความแบบนี้ครับจะทำให้ข้อความในคลิปของเพื่อนๆเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานครับง่ายมากๆครับ เพียงแค่เพื่อนๆลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเรานะครับ แล้วกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตที่เราลากลงมาครับ แก้ไขข้อความของเรานะครับ แค่นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมีข้อความสวยๆใช้งานกันแล้วนะครับ หรือไม่เพื่อนๆอาจจะอยากแก้รูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นฟอนต์นะครับ หรือจะเป็นรูปแบบต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถแก้ไขรูปแบบทั้งหมดได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็รูปแบบไฟล์เทมเพลตต่างๆนะครับ มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดและตัวอย่างทั้งหมดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ที่คลิปแนะนำนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นวิธีการ Export ไฟล์เฉพาะเสียงแล้วกันนะ ก็ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือใครอยากให้ผมสอนอะไรอยากให้ทำคลิปแบบไหนอยากให้เออแนะนำอะไรอยากจะอะไรก็ช่าง หรืออยากจะแนะนำติชมอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับใต้คลิปนี้นะครับ สุดท้ายนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ